สวัสดีนะท่านผู้ชม ไปดูแม่ก่อนว่ากินยาหรือยัง เมื่อกี้ก็ซื้อข้าวเปียกให้กินเนาะ ซื้อข้าวเปียกให้กิน3 ถุงนะทุกท่าน ให้เพิ่นไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วย แช่ตู้เย็นไว้ ว่าเป็นเพราะกินนมนั่นแหละ กินนมจืดมันก็เลยท้องเสีย หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปดูอาการก่อน เบื้องต้นเป็นยังไง ดีขึ้นหรือยัง เมื่อช่วงกลางวันที่ผมไปเนี่ยแกนอนอยู่ ผมก็เลยไม่กวน พระจันทร์ขึ้นแล้วพี่น้อง สมออาการ ดีดิ ฮะ ดีขึ้น สั่งสมอติดตะกอง เจ๊จะเราเหรอ
ใช่ บึก
เบิก ไปจะมาตุ้มเถอะเนาะ เอาซีดเราแก้เบิกกินนะ อ้าว ใครหนูเยอะ แปะจะติดเลย
บ้าเลยเช้า
มะ
ปั่นดู กระเต้าชะเดาเด้อ
มะ มะ ต้องเรียกกี่
ก็เหรอ
แม่กามีกี่โลมันก็เศร้าเม็ด
กองเหรอ เล่นเนี่ยนะนะ
จะบุกตาอยู่นี่ อันไหนกี้นะอันร้อนในบ่ฮะ
รถในกุเจียเขา
ฮะ
ชื่อรถโพงกุเจียกูเตือ
มันก็เร่ไม่ชงเจียได้เหรอ
เจียตาเมื่อยละ
อ๋อจะก็เร่จะมีเรง
มีนะเจียจะตาเมื่อย
แพ้ฉัน
บุกตะกองก็ไม่ดัง
บึกตะกองเอาเธอซีดเฮาอีมาเทื่อนะสินะ ซีดเฮาเก็บบึกกี่โตซับโตตังโบกี่ ฮะ อันนั้นเนาะตะบูมันน่ะจะปะ เห็นไหมโลนไว้เนาะ อันนั้นยังโลน ที่ตะกองอันจ้าลื่นอันติด ฮะ อันวัดลงคอเลยเข้าไป เม้นหรอวะ วัดลงคอ คอกที่ตะกองคอกดิ
รังเจียแต่ไอ้เตะ ขับเจียแต่ไอ้
วัดลงคอ ปะเนยยังโล้นปะเนยยังเปะเหยียบไปมาเปะ วัดลงคอ เบื้องต้นก็ ไข้หายแล้วนะท่าน เป็นไข้หายแล้ว ดีขึ้นแล้วตัวไม่ร้อนแล้ว แต่ว่าเจ็บคอวันนี้ หวัดลงคอ กลืนเวลากลืนแล้วมันแสบคอ ก็ เมื่อกี้ก็ให้ไปหาหมอแต่ ชวนไปหาหมอไปคลินิกอีกครั้งแกไม่ไป แกบอกไม่ไป เหมือนคล้ายๆว่า เป็นเด็กอีกครั้งนะท่าน อ่อยพาไปหาหมอนี่ยากมากเลย ไม่รู้จะอ่อยยังไง ทำเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย พาไปหาหมอเฮ้อเฮ้อ แบบนั้นแหละ
ใช่เหรออา
พาไปหาหมอเลยหันหลังให้เลย ไม่ไป อ่ะโอเคครับผมเบื้องต้นก็อาการดีขึ้นแล้วล่ะ เหลือ เจ็บคอนิดหน่อย ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ